ทหารซูฮกผบ.เด็ดค่ะนายพลคนเดียวที่ลงสนามรบจริงรบพิเศษลุยลึกเส้นฟ้าขึงลวดหนามครึ่งหมู่บ้านไปรจันเผาเฮี้ยนบ้านเขมรล้ำไทยค่ะ หนองยาแก้วหนองจานยังคงเดือดค่ะทหารไทยบุกหนักแห่ซูฮกนายพลคนเดียวที่ลงสนามรบรบพิเศษบุกทะลุเส้นฟ้าขึงลวดหนามครึ่งหมู่บ้านไปรจันบ้านไหนล้ำเส้นเผาให้เฮี้ยนค่ะ เรียกว่าช่วงนี้ค่ะสังคมไทยยังให้ความสนใจและปลื้มใจกับผลงานของพี่น้องทหารไทยค่ะจากการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชาด้วยการบุกยึดจุดยุทธศาสตร์และเนินสำคัญที่เคยถูกกัมพูชาครอบครองกลับคืนสู่อธิปไตยไทยได้เป็นผลงานที่ควรค่าแก่การยกย่องค่ะแต่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากค่ะเห็นทีจะเป็นนายทหารระดับนายพลค่ะท่านหนึ่งนะที่เป็นหนึ่งในผู้วางแผนและนำกำลังขึ้นยึดเนินสำคัญด้วยตัวเองค่ะในหลายสมรภูมิที่ว่ายากโดยเฉพาะเนิน350ปราสาทตาควายและเนิน677ช่องอ่านม้าและการพาร่าง2ทหารกล้ากลับบ้านคือผบ.เด็จพลตรีเสด็จอาคจักรค่ะผู้บัญชาการกองพลรบพิเศษที่1ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษนำทีมหน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ SOTF มีทั้งหน่วยรบพิเศษหน่วยจู่โจมแยกย้ายปฏิบัติการในสมรภูมิต่างๆเสริมหน่วยรบหลักในพื้นที่โดยมีพลตรีเสด็จวางแผนการรบและนำเข้าตีในหลายสมรภูมิด้วยตนเองซึ่งเรียกได้ว่าสร้างขวัญและกำลังใจมหาศาลให้กับเหล่าทหารชั้นผู้น้อยเป็นอย่างมากค่ะและที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะคือรอบนี้เราได้พื้นที่ลึกเข้าไปในเส้นสีฟ้าเป็นจำนวนมากโดยทางด้านเพจไทยเบอร์มาเรเวย์ทางรถไฟสายมรณะได้เปิดเผยถึงแนวเส้นที่เราเข้าไปขึงลวดหนามและวางตู้คอนเทนเนอร์ที่บ้านปลายจันทร์หนองยาแก้วโดยมีรายละเอียดค่ะระบุว่าแนวลวดหนามป้องกันตนเองของทหารไทยที่บ้านปลายจันทร์ก็คือบ้านหนองยาแก้วนะคือไหนๆเดี๋ยวคลิปที่รถบรรทุกทหารไทยถูกจอดทิ้งไว้ในเขตเขมรคงจะกระจายไปก็จะได้สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับประชาชนไปด้วยเลยกับแนวลวดหนามที่หนองยาแก้วหรือบ้านไพรจันทร์นะคะผมมีหน้าที่เอาความจริงมาคุยกันเรื่องนี้ไม่ใช่ความลับเขมรเองก็มีเข้ามาถ่ายตำแหน่งการวางตู้คอนเทนเนอร์ของทหารไทยที่บ้านไพรจันทร์หรือบ้านหนองยาแก้วแล้วส่วนทหารไทยก็มีภาพถ่ายนะโพสต์ลงโซเชียลแล้วเช่นกันเพราะฉะนั้นถ้าจะดราม่าไม่ต้องมาดราม่ากับเพจนี้ไปดราม่ากับคนถ่ายรูปและเผยแพร่ละกันส่วนผมมีหน้าที่เอาความจริงมาคุยกันสรุปทหารไทยมีการเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางกั้นถนนในหมู่บ้านปลายจันทร์โดยคาดการว่าแนวระหว่างการวางตู้น่าจะเป็นแนวการวางลวดหนามเพื่อป้องกันตนเองโดยใช้ถนนกลางหมู่บ้านเป็นเส้นทางในการลาดตระเวนตรวจตาแนวลวดหนามเรากั้นเพื่อป้องกันตนเองเข้าไปลึกพอสมควรในพื้นที่บ้านปลายจันทร์ประมาณครึ่งหมู่บ้านก็น่าจะเลยเส้นสีน้ำเงินเข้าไปเยอะมากเพราะจริงๆปลายจันทร์เขมรรุกเข้ามา แต่ไม่มากเท่าบึงตะกวนและหนองจาน ส่วนเรื่องรถบรรทุกที่เสียหายจอดในฝั่งเขมร รถคันนี้จอดอยู่ระหว่างวัดกับโรงเรียน จอดซุกข้างถนนเข้าไปหน้าบ้านคนเขมร ก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นว่าทำไมไม่เอากลับ เห็นรถคันนี้มา 2-3 วันแล้วนะ ทีแรกเข้าใจว่าเป็นรถทหารที่เข้าไปจอดเพื่อรักษาความปลอดภัยการวางแนวลวดหนาม เขมรเองก็เห็นรถคันนี้แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ได้แต่ถ่ายภาพอยู่ไกลๆ มาวันนี้เขมรเข้ามาถ่ายภาพใกล้ๆ จึงทราบว่ารถมีปัญหาและไม่มีทหารไทยแล้ว ล่าสุดในวันนี้ค่ะวันที่ 3 มกราคมทางทหารไทยได้มีการปล่อยคลิปเผาทำลายสิ่งปลูกสร้างและบ้านเรือนของชาวกัมพูชาบริเวณพื้นที่บ้านหนองยาแก้วหนองจานเรียกได้ว่าเคลียร์ให้เหี้ยนของจริงค่ะ
เขมรสิ่งที่มึงสร้างอ่ะกูไม่อยากได้หรอกกูอยากได้คือแผ่นดินไทยกูคืน หวานเจี๊ยบ
ผมชอบวิดีโอที่บ้านนี้มากเลยมันฉ่ำมากจริงๆพูดตรงๆบ้านเนี้ยไฟมันสวยมาก ไปไปไป